เก่งเงียบๆแต่ก้าวไกล จิตวิทยาคนฉลาดที่ไม่จำเป็นต้องอวดในโลกที่เสียงดังมักดึงดูดความสนใจคนที่เก่งเงียบๆจึงมักถูกมองข้ามในช่วงแรกแต่หากลองมองลึกลงไปเราจะพบว่าคนเหล่านี้มีคุณสมบัติบางอย่างที่ทำให้พวกเขาก้าวไกลอย่างมั่นคง โดยไม่ต้องพึ่งการแสดงออกเกินจำเป็นบทความนี้จะพาคุณไปรู้จักกับจิตวิทยาเบื้องหลังคนที่เก่งเงียบและเหตุผลที่พวกเขามักประสบความสำเร็จในระยะยาว เริ่มจากข้อหนึ่งความถ่อมตน Humility คือพลังที่ซ่อนอยู่คนเก่งที่ไม่ชอบอวดมักมีคุณสมบัติของ ความถ่อมตน อย่างชัดเจนพวกเขารู้ว่าตัวเองเก่งแค่ไหนไม่จำเป็นต้องแสดงออกเพื่อยืนยันกับใครความถ่อมตนนี้ทำให้พวกเขาเปิดใจเรียนรู้รับฟังคำวิจารณ์และไม่หลงเริงกับความสำเร็จความถ่อมตนคือการรู้ว่าเรายังไม่รู้ทั้งหมด ความถ่อมตนเริ่มต้นจากความเข้าใจว่า ไม่มีใครรู้ทุกอย่าง และความรู้คือทะเลที่ไม่มีวันสิ้นสุดคนที่ถ่อมตนจึงมักเปิดกว้างในการเรียนรู้ยอมรับคำวิจารณ์และไม่กลัวที่จะบอกว่า ฉันไม่รู้ คนฉลาดจริงไม่กลัวที่จะยอมรับข้อผิดพลาด เพราะนั่นคือหนทางของการเติบโตไม่ต้องอวด เพราะรู้ว่าคุณค่าที่แท้จริงวัดกันที่การกระทำในจิตวิทยาเชิงบวก Positive Psychology การมีเซลล์ที่มั่นคงจะไม่ต้องอาศัยการอวดเพื่อเติมเต็มความรู้สึกขาดคนถ่อมตนเข้าใจว่าการกระทำจะเป็นเสียงที่ดังกว่าคำพูดเสมอ คนที่ต้องอวดมักรู้สึกไม่มั่นใจลึกๆคนที่นิ่ง กลับเปล่งพลังออกมาได้ โดยไม่ต้องพูด ความถ่อมตนช่วยให้มีพลังทางสังคม ที่ลึกและยั่งยืน มนุษย์เราถูกดึงดูดด้วยคนที่มีความอ่อนโยน และรับฟังคนที่ไม่พยายามเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางในทุกบทสนทนาคนถ่อมตนจึงมีแนวโน้มที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงได้มากกว่าจิตวิทยาชี้ว่าความอ่อนโยน ทำให้คนไว้ใจและความไว้ใจคือพื้นฐานของอิทธิพลความถ่อมตนคือการยอมรับจุดแข็งโดยไม่ลดคุณค่าคนอื่นคนถ่อมตนไม่ได้ปฏิเสธจุดเด่นของตัวเองแต่เขาไม่ใช้จุดเด่นนั้น ในการเหยียบย่ำคนอื่นความเข้าใจว่าฉันเก่งแต่คนอื่นก็เก่งในแบบของเขาเป็นจิตวิญญาณของความฉลาดทางอารมณ์ Emotional Intelligence อย่างแท้จริงต่อมาข้อสองโฟกัสที่ผลลัพธ์ไม่ใช่คำชมคนที่เก่งเงียบๆไม่ได้ต้องการเสียงปรบมือหรือคำยกย่องเพราะสิ่งที่พวกเขาให้ความสำคัญคือผลลัพธ์ที่จับต้องได้พวกเขาเชื่อว่าผลงานจะพูดแทนตัวเองจึงไม่เสียเวลาไปกับการสร้างภาพแต่กลับใช้เวลานั้นในการวางแผนวิเคราะห์ และลงมือทำอย่างเป็นระบบ ในยุคที่ทุกอย่างถูกแชร์ออกไปในโซเชียลมีเดียการได้รับคำชมดูจะกลายเป็นรางวัลทางจิตใจที่คนส่วนใหญ่แสวงหาแต่สำหรับบางคนคำชมไม่ใช่เป้าหมายผลลัพธ์ ต่างหากที่เป็นเครื่องพิสูจน์ตัวตนคนฉลาดจำนวนมากเลือกที่จะเงียบเดินหน้าทำงานและให้ผลงานพูดแทนคำโอ้อวดนั่นเพราะพวกเขาเข้าใจกลไกทางจิตวิทยาบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าคำชมคือรางวัลระยะสั้นผลลัพธ์คือความยั่งยืนจากงานวิจัยในจิตวิทยาแรงจูงใจพบว่าคนที่ขับเคลื่อนด้วยแรงจูงใจภายในจะมีความอดทนและประสิทธิภาพมากกว่าคนที่ขับเคลื่อนด้วยการยอมรับจากภายนอกคนที่เน้นคำชมมักทำสิ่งต่างเพื่อให้ได้การยอมรับจากคนอื่นแต่คนที่เน้น ผลลัพธ์ จะมองไกลกว่าเขาทำเพราะเชื่อในสิ่งที่ทำและนั่นคือพลังขับเคลื่อนที่ไม่หมดง่ายๆต่อมาการไม่อวดคือการปกป้องพลังงานในการทำไม่ใช่พูดคนบางคนใช้พลังไปกับการพูดถึงสิ่งที่ตัวเองจะทำแต่คนฉลาดรู้ว่าการลงมือทำเงียบๆมีประสิทธิภาพมากกว่าผลลัพธ์จะพูดแทนคุณในวันที่มันสำเร็จโดยไม่ต้องพูดอะไรเลยต่อมาสามสื่อสารน้อยแต่ฟังลึกคนที่พูดน้อยไม่ได้แปลว่าไม่เข้าใจแต่พวกเขามักใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการฟังอย่างตั้งใจและสังเกตอย่างลึกซึ้งคนกลุ่มนี้เข้าใจหลักการสำคัญของการสื่อสารนั่นคือการฟังมากกว่าการพูดซึ่งช่วยให้พวกเขาเข้าใจสถานการณ์และคนรอบตัวได้ดีกว่าที่หลายคนคิดทักษะการฟังเชิงลึกเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับความฉลาดทางอารมณ์ และความเป็นผู้นำที่แท้จริงในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลเสียงพูดและความพยายามจะเป็นที่ยอมรับมีบางคนที่เลือกจะเงียบพูดเฉพาะเวลาจำเป็นแต่กลับ เข้าใจละนึกกว่าคนที่พูดทั้งวันคนเหล่านี้อาจไม่ได้เป็นจุดสนใจของวงสนทนาแต่กลับมีอิทธิพลสูงในใจคนรอบตัวเพราะเขาเลือก สื่อสารน้อยแต่ฟังลึก นี่ไม่ใช่ความเงียบจากความไม่กล้าแต่คือความนิ่งจากความเข้าใจความสามารถของคนฉลาดที่ไม่ต้องอวดอะไรให้ใครเห็นฟังลึกคือเข้าถึงใจคนมากกว่าคำพูดจิตวิทยาระบุว่าการฟังอย่างตั้งใจช่วยสร้างความไว้วางใจเพิ่มความเข้าใจและทำให้คนรู้สึกได้รับการยอมรับที่มีความสามารถในการฟังลึกจึงมีแนวโน้มเข้าใจสถานการณ์และความรู้สึกผู้อื่น ได้แม่นยำกว่าคนที่พูดมากแต่ฟังน้อยคนที่เข้าใจมากที่สุดมักไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุดแต่คือคนที่ฟังดีที่สุดต่อมาพูดเฉพาะที่จำเป็นคือความมั่นใจไม่ใช่ความกลัวหลายคนคิดว่าการเงียบคือความไม่มั่นใจแต่จริงๆแล้วคนที่พูดเฉพาะเมื่อจำเป็นคือคนที่รู้คุณค่าของคำพูดเขารู้ว่าคำพูดที่แท้จริงไม่ใช่การพูดเพื่อเอาชนะแต่คือการพูดเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ลึก และมีคุณภาพ ต่อมาคนฉลาดรู้ว่าการฟังคือการเก็บข้อมูล และเพิ่มอิทธิพลเงียบในทฤษฎีจิตวิทยาอิทธิพล คนที่ฟังมากกว่าพูดจะมีข้อมูลรอบด้านกว่าทำให้วิเคราะห์อ่านสถานการณ์และตัดสินใจได้แม่นยำยิ่งขึ้นนี่คือ พลังเงียบที่ไม่ต้องแข่งขันด้วยเสียงแต่ได้ชัยชนะจากความเข้าใจ ต่อมาข้อสี่พลังของการคิดก่อนพูด คนที่ก้าวไกลมักไม่ใช่คนที่พูดเร็วตอบไวหรือแสดงความเห็นตลอดเวลาแต่กลับเป็นคนที่มีนิสัยหยุดคิดก่อนจะพูด พวกเขาให้ความสำคัญกับความหมายความถูกต้อง และผลกระทบของคำพูด พฤติกรรมนี้ช่วยให้พวกเขาดูสุขุมรอบคอบ และได้รับความไว้วางใจในระยะยาวทุกคำที่พูดออกไปคือการแสดงตัวตนความคิด และระดับการควบคุมอารมณ์ของเราในช่วงวินาทีคนที่พูดทุกอย่างที่คิดอาจดูตรงไปตรงมาแต่บางครั้งก็ทำลายมากกว่าสร้าง ในทางกลับกันคนฉลาดเลือก คิดก่อนพูด ไม่ใช่เพราะเขากลัวจะผิดพลาดแต่เพราะเขาให้คุณค่ากับคำพูดมาก พอที่จะไม่ใช้มันอย่างสิ้นเปลือง คำพูดคือดาบสองคมคนฉลาดจึงไม่ใช้มันโดยไม่จำเป็น คิดก่อนพูดคือทักษะของคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีเยี่ยม ในจิตวิทยาการควบคุมตนเองการคิดก่อนพูด เป็นสัญญาณของความสามารถในการหยุดตัวเองจากการตอบสนองแบบอัตโนมัติ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญของคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงพูดได้ทุกอย่างไม่ได้แปลว่าเข้าใจทุกอย่างคนฉลาดจึงหยุดคิดเสมอก่อนจะเปล่งเสียง ไม่พูดทันทีไม่ได้แปลว่าไม่รู้ แต่มักแปลว่า รู้มากจนต้องเลือกพูดให้ดี คนที่รู้ลึกมักไม่พูดเร็ว เพราะเขารู้ว่าแต่ละประโยคมีผลกระทบคนฉลาดเลือกจะคิดอย่างรอบด้านฟังให้ครบและพูดเมื่อข้อมูลในหัวพร้อมจริงๆ ต่อมาคำพูดที่ไม่คิดคือสร้างศัตรูโดยไม่ตั้งใจหลายครั้งที่ความสัมพันธ์แย่ลงไม่ใช่เพราะคำพูดแรงแต่เพราะคำพูดไม่ทันคิด คนฉลาดรู้ดีว่าคำพูดที่ออกจากปากแล้ว ไม่สามารถเอากลับได้เขาจึงเลือกคำให้ดีที่สุด ก่อนจะปล่อยให้มันกลายเป็นภาพจำในใจคนอื่นเงียบก่อนพูด ไม่ใช่เสียเปรียบแต่คือการสร้างความน่าเชื่อถือ ต่อมาห้าอยู่ในที่สงบแต่เดินหน้าเสมอคนที่เก่งเงียบๆมักมีพลังภายใน ที่มั่นคง พวกเขาอาจไม่สร้างกระแสไม่วิ่งตามเทรนด์แต่กลับเดินหน้าอย่างสม่ำเสมอมีเป้าหมายที่ชัดเจน และใช้เวลาในที่สงบเพื่อวางกลยุทธ์ชีวิต พวกเขาเชื่อในการเติบโตแบบเงียบงาม Silent Growth มากกว่าความสำเร็จที่ฉาบฉวยบางคนแสดงความสำเร็จ ด้วยการโพสต์บางคนประกาศด้วยคำพูดแต่คนฉลาดบางคนเลือกที่จะเงียบไม่อวดไม่รีบไม่วุ่นวายเขาแค่ ทำไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง อยู่ในพื้นที่ที่ดูนิ่งแต่ภายในกลับเต็มไปด้วยการเติบโตแบบไม่หยุด นี่คือศิลปะของคนที่เข้าใจว่า ความก้าวหน้าไม่จำเป็นต้องมีเสียง พื้นที่เงียบคือพื้นที่พัฒนาจิตวิทยาการพัฒนาตัวเอง ชี้ว่าการมีพื้นที่เงียบช่วยให้เราจัดการกับความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ และฟื้นพลังได้ดีขึ้น คนฉลาดจึงมักหลีกเลี่ยงความวุ่นวายและเลือก พื้นที่ของตน ที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างมีสมาธิความเงียบไม่ได้หมายถึงการหยุดเดิน แต่มันคือการเดิน โดยไม่สเปะสปะต่อมาเดินช้าแต่ชัวร์คือกลยุทธ์ของงอคนคิดเป็นหลายคนคิดว่าต้องเร็วต้องอวดต้องไปให้ถึงก่อน แต่ในความจริงคนที่ประสบความสำเร็จมากมาย ไม่ได้รีบเขาแค่ไม่หยุด คนฉลาดรู้ว่าความเร็วไม่สำคัญเท่าความต่อเนื่อง เพราะการเดินทุกวันแม้จะช้าแต่สุดท้ายก็ไปไกล ลกว่าคนที่วิ่งแค่บางวันต่อมาไม่อวดไม่หลงทางเมื่อเราไม่ต้องโชว์ไม่ต้องให้ใครเห็นตลอดเวลาเราจะโฟกัสกับทางของเรา มากขึ้น คนฉลาดรู้ว่าการแสดงให้โลกเห็นมากเกินไปอาจทำให้หลุดโฟกัส และเริ่มใช้พลังกับสิ่งที่ไม่ใช่เขาจึงเลือกที่จะสงบเพื่อเดินหน้าบนเส้นทางที่มั่นคงและจริงใจต่อมา จิตวิทยาแห่งการไม่ต้องเปรียบเทียบคือเดินทางไกลแบบไม่หมดแรงคนที่ไม่อวดมักเป็นคนที่ไม่เปรียบเทียบเพราะเขารู้ว่าเส้นทางของทุกคนไม่เหมือนกันเขาจึงไม่จำเป็นต้องบอกใครว่า เขาไปถึงไหน เขาแค่ไปเรื่อยๆเพราะเชื่อว่า เป้าหมายที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ใครเห็นแต่อยู่ที่ตัวเขาเข้าใจต่อมาข้อหกไม่ต้องแข่งขันกับใครนอกจากตัวเองสุดท้ายคนที่ก้าวไกลจริงๆไม่ใช่คนที่พยายามจะ เอาชนะ คนอื่นแต่คือคนที่พยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันพวกเขามีแนวคิดการเติบโตที่แข็งแรงไม่เปรียบเทียบไม่โฟกัส ที่ชัยชนะภายนอกแต่ให้คุณค่ากับความก้าวหน้าภายในจิตใจของตนเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันคนส่วนใหญ่มักรีบเร่งเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหวังจะเหนือกว่าดีกว่าหรือ ดูดีกว่า แต่คนฉลาดบางคนเลือกเดินอีกเส้นทางเส้นทางของการพัฒนาตัวเองโดยไม่ต้องอวดใคร เขารู้ว่าศัตรูเดียวที่แท้จริงคือตัวฉันเมื่อวานนี้และถ้าชนะตัวเองได้เรื่อยๆวันหนึ่งจะยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเปรียบกับใครเลยคนฉลาดรู้ว่าการเปรียบเทียบทำให้หลงทางตามหลักจิตวิทยาพฤติกรรมการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นมากเกินไปมักนำไปสู่ความไม่พอใจในตัวเองความอิจฉา และความกดดัน ที่ไม่จำเป็นคนฉลาดจึงไม่เสียเวลากับการแข่งขัน ที่ไม่ใช่ของตัวเองเขาเลือกโฟกัสกับเส้นทางของตัวเอง ให้ดีที่สุด ต่อมาทุกคนมีเวลาความเร็วและจังหวะชีวิตต่างกันความเข้าใจในธรรมชาติของความแตกต่างคือกุญแจสำคัญของคนที่ไม่หลงในเปลือกนอกเขารู้ว่าความสำเร็จของคนอื่น ไม่ใช่สัญญาณว่า เราล้มเหลวมันแค่บอกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงคิวของเรา และนั่นไม่ใช่เรื่องผิดเลยการแข่งขันกับตัวเองคือการเติบโตแบบยั่งยืนเมื่อเป้าหมายคือการเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวเอง เราจะไม่หมดไฟง่าย เพราะเราไม่ได้แข่งเพื่อเอาชนะใครแต่แข่งเพื่อเข้าใจตัวเองพัฒนาและเดินต่อ ไม่ต้องอวดเพราะรู้ว่าผลลัพธ์จะพูดแทนเราคนฉลาดไม่เสียเวลากับการแสดงเพราะเขารู้ว่าการกระทำจะเป็นเสียงที่ดังกว่าคำพูด เขาไม่ต้องบอกใครว่าเขาก้าวหน้าแค่ไหนเขาแค่เดินต่อแล้ววันหนึ่ง ผลงานจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดคนฉลาดมีเป้าหมายภายในไม่ใช่รางวัลภายนอกเป้าหมายของเขาไม่ใช่ยอดไลค์ไม่ใช่คำชมไม่ใช่การยอมรับจากโลกแต่คือความรู้สึกภูมิใจในตัวเองความสงบในใจและความมั่นใจในเส้นทางที่เลือกเดินเพราะความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่การมีมากกว่าใครแต่คือ การเป็นในแบบที่เราเคารพตัวเองได้บทสรุปเงียบแต่ไม่เคยหยุดเดินในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงคนที่เก่งเงียบๆอาจดูไม่โดดเด่น ในสายตาใครแต่จิตวิทยาและบุคลิกภาพของพวกเขากลับมีพลังมหาศาลเพราะพวกเขาเข้าใจตัวเองรู้เป้าหมาย และเดินหน้าอย่างแน่วแน่โดยไม่หวั่นไหวต่อเสียงรอบข้างบางครั้งความเงียบก็คือภาษาของคนฉลาด